เร็วเร็วเร็วได้เร็ว อ่ะรอแม่ระดาก่อนแป๊บนึงครับผมครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต3 2 1ไป
ทีมงานไผ่สีทองครับ
ไปลูกไป โอ้ยมาขึ้นคักขึ้นแน่เด้อ ไปลูกไป ก็เป็นลงไปที่ขึ้นงามนะครับสูงมากมาก
สุดยอดการเดินทางครับ
สูงมากมากในการเดินทาง ไป
บินสูงบินเนียนนะครับ
พ่อใหญ่ไปแต่งตัว หำเท่าเอ้ยเอาพ่อใหญ่ไปแต่งตัวไว้ บีผมไป วางหางเรียบร้อย
สุดยอดการเดินทางครับทีมงานไผ่สีทองครับลำตัวเนียนขั้นเทพนะครับ
กับเป็นไฟบินสูงนะครับ
บินสูงเขาแม่นะครับบ่มีหมองตีนะครับสุดยอดมากๆนะครับไผ่สีทองวันนี้ ช่างหำเถาเขานะครับผมสั่งสรรค์นะครับ รอลุ้นที่โชคที่หมานนะครับ
คนก็ ยังติดตาม